สวัสดีครับ ก็พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ประจำวันที่ สิบสี่ ถึง สิบแปด กันยายน สองห้าหกสาม นะครับ ก็สำหรับสัปดาห์นี้นะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ย เราอาจจะกลับไปเริ่มดูว่าเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ถ้านี้ถ้าดูเป็นรายตลาดเนี่ยก็จะพบว่าตลาดของทางฝั่งสหรัฐเนี่ยนะครับ ก็ยังปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยเฉพาะยิ่งกลุ่มที่เป็นกลุ่มหุ้นเทคโนโลยีนะครับ อิงจากดัชนี NASDAQ เนี่ยก็สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยปรับตัวลดลงเพิ่มเติมอีก สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ถ้าดูจากที่ตลาด NASDAQ เนี่ยขึ้นไปทำ all time high นะครับ เมื่อช่วงต้นเดือนกันยาที่ผ่านมาเนี่ยจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็มี correction ลงไปเนี่ยเกือบๆ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้ถามว่า ไอ้ภาพดาวไซด์ตรงนี้เนี่ยมันมันมันถึงจุดจุดอ่าที่เรียกว่าหยุดไหลลงแล้วหรือยังนะครับ จริงถ้าดูจากมูลค่าพื้นฐานเนี่ย ถ้าดูในเชิง พี อี เนี่ยก็จะพบว่ายังอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างสูงนะครับ สูงมากกว่า สองถึงสาม เอส ดี ด้วยซ้ำ เพียงแต่ว่าด้วยสภาวะตลาดแบบนี้เนี่ยนะครับ อย่าลืมว่านะด้วยสภาพคล่องที่เยอะขนาดนี้เราดู พี อี อย่างเดียวไม่ได้นะครับ ทีนี้ ถ้าเรามาดูในเชิงที่เป็น earning yield gap นะครับ ก็จะพบว่า หลังจากสัปดาห์ที่ผ่านมาลงไปอีก สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ ล่าสุดเนี่ย ถ้าดู earning yield gap เนี่ยกลับมาอยู่ในระดับที่ สูงกว่าค่าเฉลี่ย นั่นหมายความว่าไอ้ตรง valuation ในเชิง earning yield gap เนี่ยเริ่มกลับมาอยู่อยู่ในจุดที่ค่อนข้างสมดุลอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็สะท้อนว่า ไอ้ภาพการไหลลงเนี่ยมันเริ่มเข้าสู่จุดที่เรียกว่า consolidate แล้วนะครับ ทีนี้ถามว่า แล้วมีจะมีปัจจัยอะไรที่อาจจะกระทบที่ทำให้ตลาดเนี่ยมันมีความผันผวนต่อจากนี้เนี่ยเรามองว่านะครับแน่นอนผมเล่าให้ฟังอยู่ตลอดในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนที่ผ่านมานะครับว่าณปัจจุบันนะครับสถานการณ์ในสหรัฐ นะครับ อ่าอยู่เรียกได้ว่าในภาวะสุญญากาศในเชิงของตัวการอัดฉีดจากทางภาครัฐโดยเฉพาะยิ่งในส่วนของตัว fiscal stimulus นะครับมาตรการเดิมนะครับที่ที่ทางสหรัฐได้ ได้อัดฉีดลงไปในระบบเศรษฐกิจเนี่ยมันหมดไปตั้งแต่ปลายเดือนกรกฎาคมแล้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือนะครับผู้ที่ ตกงานหรือว่าผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ตรงนั้นเนี่ย มันหมดไปตั้งแต่ช่วงปลายเดือนแล้วเนี่ยผมย้ำไปนะครับเพียงแต่ว่าเดือนที่ผ่านมานะครับเดือนเดือนสิงหาเนี่ย ทางโดนัลด์ทรัมป์เองเนี่ยก็ เหมือนกับมีการแก้ปัญหาด้วยการเซ็น Executive Order นะครับเพื่อต่อลมหายใจในมาตรการบางส่วนเพียงแต่ว่า มันยังขาดอยู่อีกเยอะนะครับแล้วตอนนี้ สภาเนี่ยกลับมาเปิดสมัยประชุมอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ล่าสุดถ้าดู นะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีการเสนอร่างนะเกี่ยวข้องกับตัวบิลตัวลักษณะพวก stimulus package ตรงนี้เนี่ย โดยเสนอทางฝั่งของ Republican ลงไปเนี่ยเขาเรียกใช้คำว่า skinny เพราะว่ามันน้อยมากๆเลย Republican สัปดาห์ที่ผ่านมาเสนอประมาณแค่สามร้อย billion เท่านั้นเองนะครับซึ่งถ้าเทียบกับขนาดที่ทางฝั่งเดโมแครตเนี่ยทางฝั่งของสภาล่างหรือว่า House of Representatives เนี่ย เขาเคยได้เสนอเนี่ยมาตรการช่วยเหลือในระดับสาม trillion นะครับอันนี้ต่างกันมาระดับสิบเท่า อันนี้ก็คิดว่ามันเป็น noise ที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับในช่วงสัปดาห์นี้และสัปดาห์หน้านะครับถ้าตัวเนี้ยแผนตรงนี้นะมันไม่ไม่ถูกคลอดออกมานะผมมองว่าอาจจะมีเริ่มมีปัญหาในเรื่องของ consumer spending หรือการจับจ่ายใช้สอยของ อ่าระดับคนที่ ต้องการที่จะบริโภคเนี่ยมันเริ่มจะมีปัญหาแล้วนะครับซึ่งถ้าไปดูในไส้ก็จะพบว่าที่มันทะเลาะกันเนี่ยนะมันมีนัยยะทางการเมืองเหมือนกันนะเขาเขาเถียงกันตัวหนึ่งร่างตัวหนึ่งเกี่ยวข้องกับ เอ่อ postal service ซึ่งเกี่ยวข้องกับเงินอุดหนุนของภาคไปรษณีย์เพราะว่าถ้าเชื่อว่าสถานการณ์โควิดแบบนี้เนี่ยมีความเป็นไปได้เหมือนกันที่จะต้องเลือกตั้งผ่านไปรษณีย์ซึ่งถ้าเกิดลักษณะแบบนั้นเนี่ยนะฝั่งเดโมแครตเนี่ยน่าจะได้เปรียบเพราะว่าสมมุติว่าเราต้องเลือกตั้งผ่านการโหวตนะครับผ่านทางไปรษณีย์เนี่ยต้องเป็นคนที่กระตือรือร้นแล้วก็อยากจะเลือกตั้งมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกันฐานเสียงของสองพรรคหมายความว่าฝั่งของเดโมแครตเนี่ยเขาเชื่อกันว่ามีความกระตือรือร้นที่อยากจะไปเลือกตั้งมากกว่านะครับแล้วก็ ใจฝ่ายประชาธิปไตยแต่ของฝั่งของริพับลิกันเนี่ยอาจจะเป็นชนชั้นแรงงานนะครับพวกนี้อาจจะไม่ได้ใส่ใจถ้าเกิดความลำบากในการที่จะเลือกตั้งเขาก็อาจจะไม่เลือกนะครับอันนี้ก็เลยเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันแล้วก็ไม่จบนะครับซึ่งมันเริ่มสะท้อนออกมาในตัวเลขเศรษฐกิจเหมือนกันนะครับว่าไอในในเชิงของตัวเลขของอ่าภาค labor market เนี่ยก็จะพบว่าถ้าดูในสัปดาห์ที่ผ่านมานะเราจับตาดูทุกอาทิตย์ในช่วงนี้คือในส่วนของ ตัว Initial Jobless Claim เนี่ยก็จะพบว่า มันเริ่มออกข้างละเริ่มส่งแม้ว่าจะส่งแต่ว่าไม่ยังไม่ได้ดีขึ้นนะครับเรียกว่าทรงตัวมากกว่าแต่ว่าสิ่งที่เซอร์ไพรส์ ก็คือว่าไอตัว continuing claim เนี่ยคือว่าคนที่มาขอรับ สวัสดิการต่อเนื่องเนี่ยมันก็กลับมาเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเหมือนกันเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับก็ต้องจับตาดู ว่า fiscal จะคลอดได้ไหมนะครับแล้วก็ให้จับตาดูตัวเลขหนึ่งที่สำคัญสำหรับสัปดาห์นี้คือตัวเลข retail sale นะครับ retail sale ตัวนี้เนี่ยนะครับจะเป็นตัวเลขที่สะท้อนนะครับภาคธุรกิจค้าปลีกนะครับในเดือนออกัสซึ่งมาตรการโดยส่วนใหญ่นั้นหมดไปแล้วนะครับว่าจะดูว่า ตลาดก็จะดูว่า gauging impact ว่าหลังจากที่สหรัฐเนี่ยอาจจะเรียกว่าเข้าสู่ภาวะสุญญากาศเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยมันมีผลกระทบ นะครับต่อภาคการบริโภคมากน้อยแค่ไหนนะครับอันนี้เพราะว่าอย่าลืม จี ดี พี สหรัฐเนี่ย นะครับเกือบร้อยละเจ็ดสิบเนี่ย พึ่งพิงในเรื่องของเรื่องของ consumption เป็นหลักนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ตลาดต้องจับตาดูนอกเหนือจากนั้นนะตัวที่จะ เป็น noise เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยแล้วมันก็คือในเรื่องของตัวที่ ผู้ผลิตวัคซีนนะครับต้านตัวโควิด สิบเก้า เนี่ยที่เป็นตัวผู้นำของโลกที่เขาให้ความหวังเป็นเยอะอย่างตัว AzstraZeneca เนี่ยก็ออกมาหยุดนะครับการทดลองชั่วคราวเนื่องจากพบผู้ป่วยคนหนึ่งเนี่ยมีอาการไขสันหลังอักเสบนะครับอันนี้ก็ทำให้ตลาดเนี่ยมันก็ มี noise เกิดขึ้นแล้วก็ทำให้ตลาดของสหรัฐเนี่ยที่ผมเล่าให้ฟังไปก็ตกเฉลี่ยประมาณสัก สองถึงสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในฝั่งสหรัฐทีนี้ถ้ามาดูฝั่งของยุโรปนะยุโรปก็พบว่าจริงๆเนี่ย หุ้นเนี่ยสามารถปรับตัวเพิ่มขึ้นได้อย่างต่อเนื่องนะครับตามภาพกับตัวเลขเศรษฐกิจที่มีโมเมนตัมในการฟื้นตัวได้ค่อนข้างดีนะครับเพียงแต่ว่ามันมีสิ่งที่ disappoint ตลาดนะทำให้ตลาดผิดหวังอยู่บางช่วงก็คือในเรื่องของ อี ซี บี เนี่ยซึ่งเขามีการประชุมนะครับซึ่ง จริงๆหลักโดยโดยหลักแล้วเนี่ยนะครับ อี ซี บี ยัง รักษาแล้วก็ยืนนะครับภาพ นโยบายทางการเงินแบบเดิมอยู่นะก็คือมีการอัดฉีดเหมือนเดิมเป็นอะไรที่เขาต้องนี้ที่ต้องทำใน ในการช่วยที่กระตุ้นเศรษฐกิจนะครับเพียงแต่ว่าสิ่งที่ตลาดคาดหวังที่ผมเล่าสัปดาห์ที่แล้วว่า ต้องให้ดูเรื่องของยูโรที่แข็งค่าเกินไปนะครับเพราะมันจะเริ่มส่งผลกระทบต่อภาคการส่งออกเสียในเรื่องของ competitiveness ไป รวมถึงในเรื่องของตัวเงินเฟ้อที่ไม่มาสักทีนะครับอันนี้ตลาดตอนแรกคาดหวังว่าจะมีมุกใหม่ที่เหมือนกับทางเฟดที่เขาใช้หรือเปล่าปรากฏว่าไม่มีก็มีทำให้ตรงนี้เนี่ยตลาดค่อนข้างที่จะ disappoint เหมือนกันนะครับก็ทำให้ ลักษณะของยุโรปเนี่ยแม้ว่าจะขึ้นแต่ว่าขึ้นด้วยดีกรีที่ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับประมาณโดยเฉลี่ย หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าดูจาก เอ็ม เอส ซี ไอ ยุโรปนะครับในขณะที่ญี่ปุ่นเนี่ยตอนนี้นะครับโฟกัสทุกสายตาเนี่ยจับจ้องไปในเรื่องของ ประธานาธิบดีคนใหม่ของญี่ปุ่นนะครับอ่าโทษทีนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของญี่ปุ่นนะครับก็คือ เขาคาดการณ์กันว่านะครับจำชื่อนี้ไว้ดีน่าจะชื่อว่าโยชิเดะซุงะนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นคน เรียกว่าเป็นมือขวาของนายจินโซอาเบะนะครับแล้วก็ถ้าดูในเชิงนโยบายนะ ลุกนโยบายของของอาเบโนมิกเนี่ยมันก็จะค่อนข้างคล้ายคลึงนะครับกับของคุณ โยชิเดะซุกะนะครับอันนี้ก็ถ้าตาม process เนี่ยก็จะนะครับมีการเลือกตั้งภายในพรรคก่อนวันที่สิบสี่คือวันนี้นะครับแล้วก็ ทำการโหวตอีกทีหนึ่งในรัฐสภาเนี่ยวันที่สิบหกนะครับซึ่งปัจจุบันให้ดูจากแชนเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคิดว่าน่าจะได้แล้วก็ถ้าไม่พลิกโผอะไรก็น่าจะได้นายกคนนี้นะครับขึ้นเป็นคนถัดไปทีนี้ก็ ในเรื่องของ noise ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้นะคนกังวลเรื่องของ transition period ว่าแนวนโยบายเป็นยังไงผมค่อนข้างมอง positive นะครับว่าคนนี้เนี่ยมีแนวนโยบายที่ ค่อนข้างเกือบจะถอดแบบกันมาเลยนะครับแล้วจริงๆเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังนะครับคนสำคัญในในรัฐบาลของนายชินโซอาเบะมาตลอดนะครับอันนี้ก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาตรงนี้นะครับสำหรับญี่ปุ่นส่วน ถ้าดูตลาดจีนนะตลาดจีนเนี่ยมันก็อาจจะมี น้อยที่เกิดขึ้นนะครับในในส่วนของช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับภายหลังจากที่นะครับทางสหรัฐเนี่ยมีความเป็นไปได้ที่จะมีการแบนบริษัทเพิ่มเติมนะครับแล้วก็บริษัทที่จะแบนเนี่ยชื่อว่า เอส เอ็ม ไอ ซี นะครับบริษัท เอส เอ็ม ไอ ซี เนี่ยถือว่า เป็นบริษัทนะครับผู้ผลิตเซมิคอนดักเตอร์ที่เรียกว่าเป็นเจ้าใหญ่ที่สุดเจ้าหนึ่งในประเทศจีนนะครับแล้วก็มีคู่ค้าที่สำคัญ กับ หลายๆประเทศนะครับโดยเฉพาะยิ่งอย่างสหรัฐนะครับซึ่งถามว่าถ้าแบนในตัว เอส เอ็ม ไอ ซี ไปเนี่ยเนี่ยมันก็อาจจะส่งผลกระทบในการพัฒนาเทคโนโลยีของจีนนะครับโดยเฉพาะยิ่งเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับพวกเซมิคอนดักเตอร์แล้วก็ชิปประมวลผลนะครับซึ่งการแบนตรงนี้ทำให้นะครับเกิดอุปสรรคนะครับในอนาคตถ้าเกิดแบนขึ้นจริงเนี่ยก็จะทำให้เวลาเขามีการถ่ายทอดเทคโนโลยีเนี่ยนะครับแล้วก็จริงๆในในธุรกิจ chain ที่เกี่ยวข้องตัวกับตัวเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยในหลายๆส่วนนะยังต้องพึ่งพิง นะครับบริษัทผู้พัฒนาออกแบบจากสหรัฐอยู่มากเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าแบนขึ้นจริงผมมองว่าในระยะสั้นเนี่ยน่าจะมี Impact ต่อตัวนะครับภาคของการผลิตชิปประมวลผลในของจีนนะครับแต่ในระยะยาวเนี่ยจริงๆอย่าง เอส เอ็ม ไอ ซี เขาก็มีการเตรียมการล่วงหน้าไว้บ้างอยู่เหมือนกันนะครับด้วยการที่จะไป recruit หรือว่าไปซื้อตัวนะครับนักวิจัยนักพัฒนาผู้ผลิตเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยเพื่อมาแก้ลำตรงนี้ได้เพราะฉะนั้นระยะสั้นอาจจะกระทบแต่ระยะยาวเนี่ยเป็นการที่จะ เร่งให้จีนเนี่ยนะครับสามารถที่จะ พัฒนาแล้วก็ยืนนะครับ ยืนด้วยลำแข้งของตัวเองได้นะครับแล้วก็ปัจจุบันถ้าดูสัดส่วนจริงๆเนี่ย ประเทศจีนเนี่ยนะครับตลาดเป็นของตัวของชิปเนี่ยที่ผลิตภายในประเทศเนี่ยอยู่หลักแค่ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อันนี้เป็นประเด็นที่ต้องจับตาดูแต่แน่นอนนะสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ทำให้ตลาดนะครับโดยเฉพาะยิ่งหุ้นกลุ่ม tech ที่เป็น tech จีนเนี่ยนะครับก็ได้รับผลกระทบอยู่พอสมควรนะครับก็ทำให้ถ้าดูจาก index เนี่ยก็ติดลบเฉลี่ยนะครับโดยประมาณสัก สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับ ทีนี้ถ้าเราดูเป็นราย sector นะครับก็จะพบว่า sector ในสัปดาห์ที่ผ่านมา tech เนี่ยลงค่อนข้างแรงนะครับแล้วก็เช่นเดียวกับพวก Energy ในขณะที่ sector ที่มีความ resilience สูงนะครับอย่างพวก Material Industrial เนี่ยนะครับรวมถึงพวก Healthcare พวก Consumer Staple พวกนี้สะท้อนภาพนะครับว่า value หุ้นกลุ่มที่เป็น value เนี่ยสามารถนำเสนอในสิ่งที่ช่วยลดความผันผวนในภาวะตลาดแบบนี้ได้นะครับแล้วก็ถ้าดูในลักษณะของ commodity นะครับแล้วก็ currency เนี่ยก็จะพบว่า dollar index เนี่ยครับกลับขึ้นมาแข็งค่าอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วน ตัวราคาน้ำมันนะครับปรับตัวลดลงค่อนข้างรุนแรงนะประมาณสัก หกเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ทองคำค่อนข้างทรงตัวนะครับอยู่ที่เลเวลประมาณสัก หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ ทีนี้ถ้าดูฝั่ง Treasury เนี่ยก็โดยเฉลี่ยเนี่ยปรับตัวลดลงนะครับประมาณสัก หนึ่งถึงหก basis point นะครับก็เป็นภาพที่สะท้อนเรื่อง risk off หลังจากที่พวกผู้นำวัคซีนอย่างตัว AzstraZeneca เนี่ยมีการประกาศหยุดการทดลองชั่วคราวนะครับแล้วก็ตัวเลขของภาคแรงงานเนี่ยค่อนข้างที่จะ mix นะครับคือมีทั้งดีแล้วก็แย่นะครับก็ทำให้เกิดมีความ กังวลนะครับแล้วก็เป็น risk off sentiment อ่อนๆนะครับในช่วงที่ผ่านมาส่วน activity ในฝั่งของตัว corporate bond เนี่ยก็กลับมา คึกคักอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยถ้าดูจากตัว ไอ จี และ High Yield High Yield Spread เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับเป็นผลมาจากที่ปริมาณนะครับการออกตราสารใหม่ค่อนข้างเยอะก็คือมี supply ตลาดค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มีภาพผสมในเรื่องของตัว risk off sentiment ที่กล่าวในเบื้องต้นนะครับก็ทำให้ ตัว spread เนี่ยกลับมา widen อีกครั้งหนึ่งนะครับโดยเฉลี่ยเนี่ยประมาณ สองถึงแปด basis point นะครับอันนี้คือภาพที่เกิดขึ้น ส่วนถ้าดูนะครับในภูมิภาคอาเซียนของเรานะโดยเฉลี่ยก็ปิดลบไปนะครับโดยส่วนใหญ่นะครับโดยเฉพาะยิ่งอย่างตัวเซ็ตเนี่ยลงไป สองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วจาการ์ตาเนี่ยลงค่อนข้างแรงนะประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ week on week หลังจากที่ประเทศเขาเนี่ยมีความจำเป็นจะต้องกลับมาปิดประเทศอีกครั้งหนึ่งหลังจาก capacity ในโรงพยาบาลเนี่ยเริ่มเต็มแล้วแล้วก็ถ้าไม่ปิดเนี่ยคาดการณ์กันว่าไอ้ยอดนะครับของตัวผู้ติดเชื้อเนี่ยจะไม่สามารถที่จะ handle ได้นะครับ capacity เต็มนะครับอันนี้ก็เลยทำให้เขาปิดประเทศ ก็ทำให้ index เนี่ยลงค่อนข้างรุนแรงนะครับในขณะที่ตัวฟิลิปปินส์เนี่ยเริ่ม กลับมา rebound ได้ค่อนข้างดีนะครับก็หลังจากที่กลับมาเปิดประเทศแล้วก็ยอดดูดูโทนเหมือนจะเริ่มดูทรงดีขึ้นนะครับก็ทำให้ตลาดบวกขึ้นมา สามเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ต่างชาตินะครับ week ที่ผ่านมาก็ยังขายบ้านเราอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ว่าด้วยดีกรีที่น้อยลงละนะครับประมาณ หนึ่งพันหกร้อย นะครับส่วนถ้าดูทั้งปีเนี่ยก็ประมาณ สองแสนหกหมื่น นะครับสำหรับตัวต่างชาติที่ขายออกไป ทีนี้นะให้มาดูในเรื่องของ กลยุทธ์การลงทุนนะครับสำหรับสัปดาห์นี้จะต้องดู เรื่องอะไรบ้างนะครับอันนี้ก็ถ้าดูในตัวเลขเชิงของตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยนะครับก็อย่างที่ผมได้เล่าให้ฟังตั้งแต่ต้นนะครับดูเรื่องของ retail sale นะครับก็เป็น retail sale ยอดของเดือน สิงหาคมซึ่งจะสะท้อนนะครับภาพของการบริโภคนะยอดค้าปลีกนะหลังจากที่มาตรการสำคัญ ในการที่จะสนับสนุนคนที่ได้รับผลกระทบจากโควิดเนี่ยหมดไปนะครับตรงนั้นเนี่ยดูว่า ถ้าออกมาไม่ได้ไม่ได้ดูแย่หรือเซอร์ไพรส์มากผมมองว่าก็น่าจะตลาดไปได้ต่อนะครับเพียงว่าถ้าตลาด ดูแล้วนะออกมาตัวเลขดู set tone แล้วมีมีนัยสำคัญเนี่ยผมมองว่าก็ต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดเหมือนกันนะครับว่า ไอตัว fiscal stimulus เนี่ยมันจำเป็นจะต้องออกมาให้ทันการนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่สำคัญก็คือในเรื่องของตัว Initial Jobless Claim นะครับ ให้จับตาดูทุกพฤหัสนะครับ ดูโทนของภาคตลาดแรงงานว่าเป็นยังไงบ้าง นอกเหนือจากสองตัวนี้นะครับ ให้ดูในเรื่องของตัว housing นะครับ แล้วก็เรื่องของ building permit ในเดือน August ที่ผ่านมา น่าจะพอ ดูเห็นภาพของภาคอสังหานะครับ น่าจะดูดีแล้วดูดีอย่างต่อเนื่องนะครับ หลังจากที่ดอกเบี้ยเนี่ยมันรันอยู่ในเรทค่อนข้างต่ำนะครับ ก็มี incentive ที่ให้ คนเนี่ยกลับไปซื้อบ้านอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็นอกเหนือจากตัวเลขเศรษฐกิจอีเวนต์นะครับสำหรับ week นี้เนี่ย ก็ให้จับตาดูเรื่องของ Fed Meeting นะครับ วันที่ สิบห้า สิบหก วันอังคาร วันพุธนี้นะครับ หลังจากที่ครั้งก่อนหน้านะครับ เชอโรมพาวเนี่ยนะครับได้ได้พูดไป ไปแล้วนะครับในส่วนในส่วนของการปรับมุมมองเป้าเงินเฟ้อเนี่ยจากเป็น hard target เป็น soft target นะครับ เป็น average inflation target ทีนี้ตลาดก็คาดหวังว่าจะได้เห็นตัวของ mechanic นะครับ ตัวของ detail ว่าไอตัว average inflation target เนี่ยเขาใช้ period เป็นยังไงนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ตลาดคาดหวัง นะครับ ที่จะต้องดู แล้วก็ ประเด็นอื่นๆเนี่ยก็ต้องจับตาดูนะครับ เรื่องการเลือกตั้งนะครับ ว่าตอนนี้เหลือไม่ถึง ห้าสิบ วันแล้วนะครับ ว่าสหรัฐเนี่ยจะเข้าสู่การเลือกตั้งในวันที่ สาม พฤศจิกายนนะครับ คะแนนเสียงของทรัมป์เนี่ยเริ่มกลับดีขึ้นมาจากช่วงก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็ตัวของ AzstraZeneca นะครับที่ชะลอการทดลองไปเนี่ยนะครับ หลังจากที่ผู้ป่วยมีอาการไขสันหลังอักเสบเนี่ยก็ ให้จับตาดูเหมือนกันนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งในเรื่องของการนะครับไอตัวทำสงครามในเรื่องของ Tech War เนี่ยมันคงมี sentiment นะครับในเชิงของ symbolic ออกมาเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ถ้าดูเรื่องที่หนึ่งนะครับในเรื่องของคะแนนนิยมโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยตอนนี้นะครับก็ถือว่า เริ่ม กลับมาดีดีขึ้นนะครับ หลังจากที่เขาเนี่ยออกมาแสดงจุดยืนค่อนข้างชัดนะครับ ในเรื่องของ ตัวการกว้านซื้อวัคซีนเนี่ยเพื่อที่จะให้ประชาชนเนี่ยเขาได้ใช้ก่อนเลือกตั้งนะครับจริงเขาก็แพมๆมาพยายามที่จะนะครับเร่งเร่งรัดกระบวนการนะครับ แล้วก็ approve ไอตัวของการใช้วัคซีนเนี่ยให้ให้ได้เร็วที่สุดเนี่ยประมาณช่วงปลายเดือน ตุลาคมนะครับ อันนี้ก็ทำให้คะแนนเสียงเนี่ย ก็สามารถที่จะกลับขึ้นมาได้ค่อนข้างดี แล้วก็เนี่ยเขาก็มีความพยายามที่จะ ไปออกมาตรการแพ็กเกจไอตัว fiscal stimulus ซึ่งตอนนี้ทะเลาะกับทาง เดโมแครตอยู่เนี่ยออกมาให้ทันนะครับ อันนี้ก็คิดว่าน่าจะสูสียิ่งขึ้นกว่าช่วงก่อนหน้านี้นะครับสำหรับการเลือกตั้งในสหรัฐก็ต้องจับตาดู ทีนี้ถามว่าอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของตัววัคซีนเนี่ยนะครับ หลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วนะ AzstraZeneca หยุดไปนะครับประมาณ หนึ่ง สัปดาห์ทีนี้ นะครับล่าสุดเช็คข่าวมาเนี่ยนะครับ AzstraZeneca เนี่ยก็ออกมาแถลงแล้วล่ะว่าสามารถที่จะ กลับมารีซูมนะครับแล้วก็ดำเนินการทดลองต่อได้นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นข่าวดีสำหรับ week นี้ ทีนี้ มีข่าวหนึ่งที่น่าสนใจเกี่ยวข้องกับบริษัทผู้พัฒนาวัคซีนนะครับใน week ที่ผ่านมาก็มีการเมื่อกี้หน้าที่แล้วผมเล่าให้ฟังว่าทางภาครัฐทางทางวัฒนธรรมเนี่ยอยากจะเคลมวัคซีนให้เร็วทำวัคซีนให้ออกมาได้ใช้การเร็วนะครับเพียงแต่ว่ามันก็สุ่มเสี่ยงในเรื่องของความปลอดภัยซึ่งทางนี้ทันใดนั้นนะครับพวก AzstraZeneca แล้วก็บริษัทผู้พัฒนาวัคซีนเนี่ยประมาณเจ็ดแห่งเนี่ยก็ออกมาแสดงจุดยืนร่วมกันนะบอกว่าเฮ้ยทุกอย่างเนี่ยไอก็ต้องทำตาม process กระบวนการนะการเมืองไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้ามา sanction หรือว่าเข้ามานะครับล้วงลูกแล้วก็ทำให้ลดหย่อนในเรื่องความปลอดภัยลงไปอันนี้ก็เป็นภาพที่สะท้อนว่าโอเคน่าจะ balance ออกมานะผมมองว่าก็น่าจะออกมาตามตามไทม์ไลน์ที่คาดการได้นะครับแล้วก็น่าจะเป็นข่าวดีสำหรับ week นี้และหลังจากที่ AzstraZeneca เนี่ยกลับมาผลิตได้ครั้งหนึ่งนะครับส่วนประเด็นยอดผู้ติดเชื้อโควิดตอนนี้ประเด็นนี้ผมมองว่าตลาดเริ่ม price น้อยลงเรื่อยๆนะครับเพราะว่าในสหรัฐเนี่ยตอนนี้ยอดผู้ติดเชื้อรายวันเนี่ยต่ำ สามหมื่น นะครับแล้วก็ development ที่ดีเนี่ยเกิดขึ้นในทุกๆรัฐนะครับแคลิฟอร์เนียเท็กซัสฟลอริดาพวกนี้เนี่ยเริ่ม contain ได้แล้วก็มีแนวโน้มดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับก็อันนี้คือสิ่งที่อยากจะให้จับตาดูสำหรับสัปดาห์นี้นะครับส่วนถ้าดูในในเชิงของคำแนะนำผมมองว่านะครับตลาดในช่วงนี้เนี่ยมันก็ธีมยังคงเกาะธีมในเรื่องของตัวโควิดเหมือนเดิมนะเพียงแต่ว่าลักษณะของตรงนี้เนี่ยมันยังไม่เกิดภาพ rotation โดยสมบูรณ์แบบสักเท่าไหร่นักนะครับจาก assumption เดิมที่เราเคยเชื่อว่าวัคซีนเนี่ยน่าจะมาในช่วงปลายเดือนกันยาเนี่ยก็อาจจะต้องถูกเลื่อนออกไปเป็นช่วงต้นเดือน October เพราะฉะนั้นเนี่ยธีมลักษณะตรงนี้เนี่ยผมมองว่าไอตัวกลุ่มหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีเนี่ยก็น่าจะพอนะครับมีจังหวะให้พอเข้าเล่นได้อีกสักระยะอีกช่วงหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ชอบสั้นนะแต่ใครนะครับที่สามารถลงทุนได้ในระยะยาวแล้วก็ถือใน period ที่มากกว่า หก เดือน หนึ่ง ปี คือถือข้ามเลือกตั้งไปได้เลยเนี่ยผมมองว่ากลุ่มนะครับ tech ลงมาแรงตรงนี้เราจริงผมเล่าในตอนนั้นว่าถ้าดูในเชิง earning yield gap เนี่ยเริ่มกลับมาในจุดที่เรียกว่าสมดุล แล้วก็อยู่ในเกณฑ์ที่สมเหตุสมผลแล้วนะครับเพราะฉะนั้นใครชอบระยะระยะยาวนะครับกองอย่าง Disrupt เอส พี เอ็กซ์ เนี่ยสามารถเข้าลงทุนได้เลยนะครับในขณะที่ใครนะครับที่ชอบเล่นรอบอันนี้ผมมองว่าถ้าดูในเชิง valuation นะครับอันนี้เริ่มกลับมาอยู่ในจุดที่เรียกว่าสมเหตุสมผล แต่ในเชิงเทคนิคเนี่ยยังอยู่ในจุดที่อาจจะเรียกว่ายังไม่ consolidate เต็มร้อยสักเท่าไหร่นักนะครับก็ต้องดูว่า week นี้ event หลักๆคือ Fed นะครับแล้วตัวเลข retail sale ถ้าออกมาไม่ได้ดูดูแย่กว่าที่ตลาดคาดผมมองว่าตลาดจะเริ่ม consolidate ได้แต่ในทางตรงกันข้ามถ้าออกมาดูแล้วไม่ดีอีกเนี่ยในช่วงสั้นผมมองว่าอย่าง disrupt อย่าง X หรือหุ้นกลุ่ม Tech ในสหรัฐเนี่ยยังมีความผันผวนสูงอยู่นะครับก็ต้องระมัดระวังสำหรับคนคนที่เล่นรอบนะครับถ้าจะเข้าต้องแบ่งไม้เป็นระยะเป็นก้อนเล็กๆนะครับแล้วก็ ทยอยเข้าน่าจะเป็นอะไรที่ make sense กว่า ในขณะที่ post covid นะครับ ในช่วงที่ผ่านมาพอ tech ลงนะครับ กลุ่ม value นะครับหุ้นที่เป็นหุ้นที่มี ความเป็น มีคุณภาพสูงพวกนี้เนี่ยก็นะครับสามารถที่จะทนทานต่อเรื่องเหล่านี้ได้ดีนะครับ แล้วก็อย่าลืมว่าวัคซีนนะครับท้ายที่สุดแล้วเนี่ย มันก็ต้องออกมาจนได้นะครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็น trigger สำคัญ ในทำให้หุ้นกลุ่มพวก reopening พวกนี้เนี่ยนะครับจะกลับมาได้ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับ อาจจะเริ่มทยอยหย่อนๆไว้บ้างนะครับสำหรับ เอ เอส พี Robot กับตัว เอ เอส พี Top Brand นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากจะเล่าให้ฟัง ส่วนตลาดจีนนะครับ แน่นอนว่าถ้าในช่วงนี้นะถ้ามีภาพที่ลงลงมาเนี่ย ผมยังมองว่ายังชอบจีนมากกว่าสหรัฐนะครับ เพราะว่า headline เนี่ยค่อนข้างที่จะ เคลียร์แล้วก็ชัดมากกว่าทางสหรัฐ แล้วก็ที่สำคัญมาตรการเนี่ยยังมีอีกมากนะครับที่จะกระตุ้นนะครับ ก็คิดว่าถ้าย่อลงมาถึงจุดที่เราน่าสนใจ ซึ่งเลเวลตรงนี้ผมมองว่าก็ทยอยสะสมได้นะครับสำหรับตัว เอ เอส พี Evo China นะครับ ก็ถ้าท่านใดนะครับมีคำถามสอบถามเพิ่มเติมนะครับ สามารถติดต่อได้ที่นะครับ สามารถติดต่อขอรับรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน Asset Plus นะครับ แล้วก็เบอร์ติดต่อ Customer Care ศูนย์ สอง หก เจ็ด สอง หนึ่ง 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 นะครับ อันนี้ก็สำหรับสัปดาห์นี้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ แล้วก็พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ